ปลาที่จะอพยพโดยเฉพาะปลาบึกแม่น้ำโขงจะได้รับผลกระทบไม่มีปลาบึกที่มันโตที่อื่นได้นอกจากโตในแม่น้ำโขง ข้อมูลที่ชาวบ้านไม่รู้มาก่อนว่าเขาจะสร้างเขื่อนตรงไหนเนี่ยเป็นข้อมูลที่ที่ชาวบ้านก็ฟังมาต่อๆกันมาแต่ว่าพอเข้าสู่กระบวนการรับฟังความคิดเห็นหรือกระบวนการแจ้งล่วงหน้าทำให้ชาวบ้านมีข้อมูลพอมีข้อมูลเวทีแรกเวทีที่สองมันก็มีการส่งถ่ายข้อมูลกันต่อๆเพราะชาวบ้านรวมกันเป็นกลุ่มมาก่อนหน้านี้แล้วในเครือข่ายของสภาองค์กรชุมชนแปดจังหวัดลุ่มน้ำโขงฉะนั้นพอเป็นเวทีที่สองข้อมูลมันก็ถ่ายทอดขึ้นมาถ้าถามว่าก่อนหน้านี้มีข้อมูลอื่นไหมก็มีแต่ในแวดวงของนักพัฒนาเอกชน กับแวดวงของนักวิชาการบางกลุ่มเท่านั้นเองพอข้อมูลได้มาปั๊บเนี่ยสิ่งที่ได้มาคือหนึ่งข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษอันที่สองผู้ตอบไม่ใช่ผู้เป็นเจ้าของโครงการตอบเพียงแต่ว่าได้อ่านมาว่าเป็นอย่างนี้ฉะนั้นความเห็นชาวบ้านเนี่ยเวทีแรกชาวบ้านมีความเห็นประมาณแปดสิบแปดหัวข้อสงสัยต่อความเห็นว่าทำไมต้องสร้างทำไมไม่แปลเป็นภาษาไทยให้ไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนไหมแต่ชาวบ้านที่ยกขึ้นมาก็คือกรณีของการสร้างเขื่อนจีนที่ มีการสร้างก่อนหน้านี้แล้วตอนปีห้าสี่เนี่ยน้ำมันแห้งแห้งตลอดลำน้ำโขงแล้วก็บางช่วงน้ำมันเขาเรียกเดินข้ามได้ช่วงที่เปิดเวทีเนี่ยเป็นวันที่อำเภอพระธาตุพนมเนี่ยน้ำขาดที่อำเภอเพราะว่าน้ำโขงมันลดหัวประปาที่จะสูบน้ำประปาใช้เนี่ยมันอยู่ริมริมตลิ่งฝั่งไทยแต่น้ำมันเลื่อนตัวไปที่ฝั่งลาวฉะนั้นมันก็สูบประปาไม่ได้เป็นวันที่ชาวบ้านเขารู้สึกว่ามันมีผลกระทบจริงๆแล้วสุดท้ายมันก็มีการรวบรวมข้อมูลชาวบ้านว่ามีประปากี่แห่งตลอดลำน้ำโขงประมาณเกือบเจ็ดร้อยกิโลเนี่ยนะแปดจังหวัดเนี่ยมันมันมีการย้ายเท่าไหร่สุดท้ายข้อมูลที่ได้มาตอนหลังพบว่ามีการย้ายประมาณห้าสิบแห่งใช้เงินมากกว่าห้าร้อยล้านในการปรับปรุงระบบ มันนี้คือคือเริ่มแรกๆในการที่ชาวบ้านรู้ว่าผลกระทบของเขื่อนมันเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง ไอ้ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากเขื่อนจีนแล้ว มันก็คล้ายกับที่ต้องเกิดขึ้นใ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 นเขื่อนไซยบุรี แต่ว่าเนื่องจากเขื่อนไซยบุรีมันมีความซับซ้อนที่ว่าบริษัทเอกชนไทยไปขอใช้พื้นที่ในลาวเมื่อทำรายงานบริษัทไทยเป็นคนทำส่งรายงานให้กับรัฐบาลลาวรัฐบาลลาวให้ความเห็นชอบก่อนแล้วก็ส่งให้ เอ็ม อาร์ ซี เมื่อส่งให้ เอ็ม อาร์ ซี เอ็ม อาร์ ซี ถึงจะส่งให้กับสามประเทศที่เหลือและสามประเทศที่เหลือไปรับฟังถ้าคุณจะไปขอให้เขาเปลี่ยนแปลงแก้ไขคุณต้องส่งไปที่รัฐบาลลาวคุณไม่ได้ส่งไปที่บริษัทผู้เป็นเจ้าของโดยตรงคือความซับซ้อนนี่มันซับซ้อนไปซับซ้อนมาจนไม่รู้ว่าใครจะรับผิดชอบฉะนั้นไอ้กรณีของเขื่อนไซยบุรีซึ่งถือว่าเป็นกรณีที่ประเทศไทยเข้าไปเกี่ยวข้องมากที่สุดก็เลยนำไปสู่กระบวนการฟ้องศาลปกครองเพราะว่าหนึ่งผู้ประกอบการเป็นคนไทยอันที่สองผู้ลงทุนเป็นเป็นคนไทย ผู้ใช้ไฟก็คือคนไทยเราเกี่ยวข้องกับเขาประมาณ เก้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือไฟใช้กับลาวเพียงนิดเดียว พื้นที่ตั้งอยู่ในลาว แต่แม่น้ำโขงใช้ร่วมกันท่านผลกระทบอันแรกนะปลาที่จะอพยพโดยเฉพาะปลาบึกแม่น้ำโขงจะได้รับผลกระทบ ไม่มีปลาบึก ที่มันโตที่อื่นได้ นอกจากโตในแม่น้ำโขง วิศวกรรมกับการคำนึงถึงระบบนิเวศธรรมชาตินี่เรารู้สึกว่ามันสวนทางกัน แล้วก็ผลกระทบมันจะมากขึ้น จุดที่ไปเขาจะสร้างเขื่อนเนี่ยผมเคยล่องเรือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไปนอนบริเวณจุดที่สร้างเขื่อน ความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำโขงทั้งในประเทศไทยและในภูมิภาคนี้ผมคิดว่าถือว่าเป็นเลี้ยงคนได้โดยที่เป็นแหล่งอาหารได้ดีที่สุดแต่ถ้าถ้าเปลี่ยนแปลงเนี่ยคุณกั้นเขื่อนเขื่อนเดียว การล่องเรือก็ล่องไม่ได้แล้ว การท่องเที่ยวก็เปลี่ยนไปเลย แล้วถ้าสร้างเขื่อนเดียวการอพยพของปลาก็จบเลย การไหลเวียนของน้ำเปลี่ยนแปลงทันที เพียงเขื่อนเดียวก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงแล้วนะ ถ้าเป็น สิบสองเนี่ยมันทำให้ให้แม่น้ำโขงที่เป็นแม่น้ำธรรมชาติมันถูกถูกทำเป็นห้วงห้วงหมด มันเป็นแหล่งที่ผลิตพลังงานก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้เท่ากับที่ประชากรเขาจะได้รับใน หกสิบ ล้านคน มันเอาทรัพยากรนี้ไปใช้อีกกลุ่มหนึ่ง ไม่ได้ใช้กับคนใน หกสิบ ล้านคนทั้งหมดนะ เพราะคน หกสิบ ล้านคนคืออาศัยปลา อาศัยการดำรงชีวิต อาศัยการท่องเที่ยว อาศัยอย่างอื่น แต่เรื่องพลังงานคุณหาจากแหล่งอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาทำลายแม่น้ำทั้งสาย แล้วบอกว่าได้พลังงาน สองสามหมื่นเมกะวัตต์ คุณหาจากอย่างอื่นก็ได้ที่มันพลังงานแสงอาทิตย์ในตลอดลำน้ำโขงน่าจะได้มากกว่ากว่าที่จะสร้างเขื่อนในลำน้ำโขง ถ้าเราคิดเป็นแบบเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆนะ อย่าคิดแบบเอาประโยชน์เข้าข้างเพียงฝ่ายเดียวเนี่ย แล้วอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมว่าความยากจนต่อคนที่ได้รับผลกระทบต่อในลำน้ำโขงนี่จะมากขึ้น เมื่อน้ำโขงไม่หลากเนี่ย ถูก control ด้วยเขื่อนก็มีผลกระทบต่อจำนวนปลาที่จะเพิ่มมากขึ้น และจะผลกระทบต่อคนที่อาศัยปลาในตัวเลสาบอันนี้รวมทั้งตลอดลำสายน้ำประมาณ ครึ่งครึ่งลำน้ำโขงก็ประมาณ สองพัน กว่ากิโลเนี่ยแน่นอนได้รับผลกระทบแน่นอนแน่นอน